โมเมนต์ประวัติศาสตร์กับ 11 สาวงามในชุดไทยสง่างามล้ำค่า ร่วมทำหน้าที่ผู้ถือป้ายประเทศ เดินนำทัพนักกีฬาชาติอาเซียน เข้าสู่สนามอย่างสง่างามในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ ครั้งที่ 33 ณ สนามราชมังคลากีฬาสถาน โดยสาวงามทั้ง 11 คนได้แก่ โอปอล สุชาตา ช่วงศรี missworld 2025 โดยเธอเป็นผู้ได้สวมมงกุฎ missworld คนแรกของประเทศไทย รับหน้าที่ถือป้ายนำทัพนักกีฬาทีมชาติไทย แอนโทเนีย โพซิล รองอันดับ1 missuniverse 2023 และ misssupranational 2019 โดยเธอเป็นผู้ได้สวมมงกุฎ misssupranational คนแรกของประเทศไทย รับหน้าที่ถือป้ายนำทัพนักกีฬาทีมชาติฟิลิปปินส์ บินสิริธร ลีอร่ามวัฒน์ missinternational 2019 โดยเธอเป็นผู้ได้สวมมงกุฎ missinternational คนแรกของประเทศไทย รับหน้าที่ถือป้ายนำทัพนักกีฬาทีมชาติลาว ฉัตรนลิน โชจิระวราฉัตร มิสอินเตอร์คอนติเนนทัล 2023 รับหน้าที่ถือป้ายนำทัพนักกีฬาทีมชาติสิงคโปร์ แอนชิลี สกอตเคมมิส missuniverse ไทยแลนด์ 2021 รับหน้าที่ถือป้ายนำทัพนักกีฬาทีมชาติอินโดนีเซีย นิชา พูนโภคะ รองอันดับ2 Miss Universe Thailand 2023 รับหน้าที่ถือป้ายนำทัพนักกีฬาทีมชาติเวียดนาม การชนนิการสุพิทยาพร นางสาวไทย 2566 และรองชนะเลิศอันดับ2 Miss Global 2023 รับหน้าที่ถือป้ายนำทัพนักกีฬาทีมชาติมาเลเซีย ดินสอสีพนิดาเขื่อนจินดา นางสาวไทย พศ 2567 และรองอันดับ2 Miss Planet International 2024 รับหน้าที่ถือป้ายนำทัพนักกีฬาทีมชาติติมอร์เลสเต ซาฟรอน มายาสนุก Miss Global Thailand 2026 รับหน้าที่ถือป้ายนำทัพนักกีฬาทีมชาติบรูไน วาเนซ่า ณัฐชาเว้ง Miss Intercontinental Thailand 2025 รับหน้าที่ถือป้ายนำทัพนักกีฬาทีมชาติกัมพูชา แพรวกีรณาอยู่ทอง รองอันดับ2นางสาวไทยประจำปี 2568 รับหน้าที่ถือป้ายนำทัพนักกีฬาทีมชาติพม่า มากไปกว่าบทบาทของสตรีที่สามารถเฉิดฉายและเผยความสวยงามที่ตรึงใจ พวกเธอยังแสดงคุณค่าทางวัฒนธรรมของชาติ ผ่านสายตาผู้คนทั่วโลกได้อย่างน่าประทับใจอีกด้วย